สวัสดีพี่ลมครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ
ไม่ยอมไม่ยอม
สู้เขาสู้เขา
สวัสดีครับ
ช่วยแก้ นครอาทิตย์ก็แน่ท่านอย่าสิ้นเมตตา ขอโปรดจงได้ อภัยทานท่านหากท่านมีเหลือในที่โปร
ถูกต้องครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ยัง
หกสองเจ็ดหกแปดเก้าสอง ศูนย์แปดหนึ่งหกสองเจ็ดหกแปดเก้าสอง
สวัสดีครับสวัสดีพี่โบด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามานะ
มันเลงรับรองรับรองของข้าแม้ท่านเมตตาให้ทำให้ท่านซ้ำสวยหากมีผิดพลั้งเราร่วมกันช่วยแก้นครอาทิตย์ก็แน่ท่านอย่าสิ้นเมตตา ขอโปรดจงได้ อภัยทานท่านหากท่านมีเหลือในที่โปรด
ขอบคุณครับพี่โบ พี่น้องเริ่มยอกันเองแล้ว
ศูนย์แปดหนึ่ง หกสองเจ็ดหกแปดเก้าสอง เจเจขึ้นมาทีละ ศูนย์แปดหนึ่งหกสองเจ็ดหกแปดเก้าสอง มันเร่งรับรองรับรองคุณค่าแม้ท่านเมตตาไม่ทำให้ท่า
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มีคอนเสิร์ตก่อนนะครับวันนี้เล่นคอนเสิร์ตก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มาแล้วเชิญล้อมวงเข้ามานะครับ จับจองเป็นเจ้าของที่นั่ง ให้เหมาะกับสายตาของท่านผู้ชม
แต่เอ๋ยเจ้าฉันพูดสำเนียงรามันแปลว่าฉัน รักเธอไม่นึกเลยจะมาเจอแล้วหลงรักเธอกุหลาบพกลำรางอยากตักเจอเธอไว้ได้ครั้งรกลา ไม่เจอเจ้าไปไหนมา ไม่เจอเจ้าไป ไหน มา
สวัสดีทุกท่านเลยนะที่เข้ามานะครับผมวันนี้ก็ทำการแสดงกันนครลูกบ้านโป่งนะครับ ไม่ไม่มั่นใจว่าเขาจะมีไลฟ์สดหรือเปล่า
ประมาณภาคสองและภาคสาม
ครับ
สิริชัยราชา
สิริชัยราชาเป็นเจ้า
ประมุขกูแล้วเราไม่ได้ไปเอง อยู่ปุ๊บที่แล้วทหารเราแพ้มาพวกโกงล้อม ให้เวลาเจ็ดวันส่งราชบรรณาการชิ้นแรกสู่ลมวิสัยหากมันไม่มีแล้วก็เราจะกลับมาเผาลงถีราชบรรณากรเขาหายโอด ทำยังไงดี โกงเสนอเลยของเลอค่าสุดแต่เราได้คือพระพุทธรูปทองคำโคส่งพระพุทธรูปทองคำเป็นเครื่องราชบรรณาการ ไอ้ทหารก็บอกเลยว่าไอ้พญาซื่อบอกไม่ได้ เพราะพระพุทธรูปทองคำเป็นสมบัติคู่แผ่นดิน จะว่าไปใครง่ายๆไม่ได้เป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติ แล้วท่านมีวุฒิข้างกันแล้วท่านล่ะเถียงเถียงเอาละไม่ต้องเถียงกัน เราตัดสินใจแล้ว หากแม้ของที่ส่งไปไม่มีค่ามากเพียงพอ เห็นว่าเราจะไม่สามารถปกป้องแผ่นดินโลกวิถีได้เพราะฉะนั้น ขุนลุ่งฟังคำสั่งเรา ท่านจงนำพระพุทธรูปทองคำ
อ่า
เข้าสู่แผ่นดินโลกวิสัย
ขอบคุณครับ
เป็นเครื่องราชบรรณาการบัดเดี๋ยวนี้แต่จำไว้ว่าหากแม้นหายหกตกหล่นท่านหัวขาด
อ่า
หายที่หนูออกนั่ง เดี๋ยวโกง อ่าเดี๋ยวพระเอกเขากลับโกงกลับมาบอกว่า พระถูกปล้น โกงบอกเลยไม่จริงพระเจ้าค่ะ พระพุทธรูปไม่ได้ถูกปล้น ผมฉันแอบตามไปด้วยความสงสัย
ครับ
พบว่าไอ้ขุนลุงเนี่ย นำพระพุทธรูป ไปแบ่งสรรปันส่วนกับญาติพี่น้องแบ่งกันไม่ลงตัวถูกฟันมาพระเจ้าค่ะไม่จริงกูไม่ได้ทำมึงก็ทำไม่จริงทำเขาต่อยหน้าโกงเขาต่อยโกงแล้วตบหน้าพระเอกร้องกร กรลา พระสั่งขังลืมไอ้ขุนลุง เพราะก่อเรื่องยุ่งอาญา จากเสร็จร้องเสร็จเลยหายเลย อีกที่หนูนั่งไอ้พวกชุดเดิมน่ะ
ครับ
พวกโกงสุดสงครามเข้ามากบฏไอ้เข้ามาลบไปสู้สู้สู้ดูแพ้มา
อ่าอ่า ครับ
ไอ้ที่แพ้มาหนูล้ม เดี๋ยวพี่เอช่วยพี่เอช่วยไว้พอพี่เอช่วยช่วยเขาหายปุ๊บขอบใจเจ้ามากเจ้าทั้งสาม มีพระคุณต่อเราเสียชาชาตามเราเข้าไปในวังเราจะพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์ให้พามาเลย อีกที่เดี๋ยวตัวนางเอกเขานั่ง เป็นพระคณิษฐานั่งอยู่สวยออย นั่งถึงเอาละ สมพร มาแล้วเราจะเรารู้จักคนในแผ่นดินเรา นี่คือพระคณิษฐาเราให้นามว่าเชนิสา พอชายเขาเห็นปุ๊บ เขาจำได้เขาเคยไปเกี่ยวกันมา เออต่างฝ่ายต่างชี้กันอะไรรู้จักกันเหรอ เออไม่รู้จักพระเจ้าค่ะรู้จักหรือเปล่าเชนิสาไม่รู้จักเพคะเสด็จพี่แน่ใจนะว่าไม่ได้โกหกพี่ไม่ได้โกหกเพคะ ไม่โกหกกันแล้วไป เอาละ พวกเจ้ามีความดีความชอบที่ช่วยเหลือเราเอาเข้าไว้เราจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่ทัพสมพร พระพี่เอ จกขอยศด้วยฝ่าบาท บีเอ็มนะงั้นมึงเอายศที่ไป ขุนขยิกขยี้หันขุนขยันเขย่าบ้องแต่โจ๊กก็ต่อขุนจ้องคอยจุดเจ้าเจ้าดูกัญชาเหรอ ยศมึง เอาละ ต่อแต่นี้เป็นต้นไป แม่ทัพคนใหม่ ต้องการสิ่งใดเราจะพระราชทานให้สามอย่าง จะขอไอ้นู่น ขอไอ้นี่หรือจะขอตรงนั้นหรือจะขอตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ชี้พี่น้องสาว
อ่าอ่าอ่ามึงจะขอไอ้ตรงนั้นหรือมึงจะขอไอ้ตรงนี้
หรือจะขอตรงนี้ชี้น้องสาวเรา เออฉันขอขอ ขอให้ปล่อยนักโทษตั้งแต่แดนหนึ่งถึงแดนเก้าพระเจ้าค่ะนั่น ตีกรูด เรามอบให้ เหลืออีกสองข้อจะขออะไรจะขอไอ้นู่นเหมือนเดิมขอไอ้นั่นขอตรงนั้นหรือจะขอตรงนี้ชี้น้องสาวหม่อมฉันขอบวชพระเจ้าค่ะ อ้าว ยกให้ พระราชทานให้เป็นนาคหลวง รอบสัตว์สุดท้ายกัดฟันนะ รอบสุดท้ายแล้วนะ ขอได้รอบสุดท้ายแล้วนะจะขออะไรจะขอตรงนู้นขอตรงนั้นขอไอ้นั่นหรือขอไอ้นี้จะขออะไรเน้นเขา หม่อมฉันจะขอเออแต่โจ๊กเขาเล่นมึงขอเลยมึงขอเกิดกูขอไปเจ้าเขาตัดคอกูล่ะเจ้าเขาไม่ตัดคอหรอกถ้าเจ้าเขาตัดคอเดี๋ยวกูออกตัวเอง มือกูเป็นพี่น้องกันกูรักมึง แน่นะแน่หม่อมฉันขอองค์หญิงเทสาแต่งงานพระเจ้าค่ะ ยืนเลยสีหน้า สมพรไอ้เงาหัวขาด โจ๊กเขาพูดเลยเดชะฝ่าบาทตัดคอมันมันไม่ใช่น้องชายแบบฉันเขาตบแต่
รับรองแล้วก็ต้องถูกใจ
กล้าขอเหรอวะกล้าขอเลยรักจริงหรือเปล่ารักจริงพระเจ้าค่ะ
ราคาแล้วก็ต้องถูกใจ
รักจริง กูยกให้ โจคอยเล่นสมพรน้องพี่พี่ส้นตีนสิอะไรเงี้ยสุดท้าย เสร็จจากงานบวชเมื่อไหร่ให้รีบเข้าวัง ศึกเมื่อไหร่รีบเข้าวังเราจะอภิเษกสมรสระหว่างเจ้ากับเชนิสาหาย ประมาณนี้
ฉากแรกกาวอยู่กองทัพถึงกองทัพถึง
เฮ้ยกองทัพไปถึงกองทัพก็ไปสู้กันมาแล้ว
รักกันจริงนะจะได้พึ่งในความ
กองทัพก็ไปสู้กันมาแล้ว
อ่าอ่าเราแพ้
อ่า ทัดทานถ่ายเราแพ้มา
เกิดเป็นคนไทยต้องอนุรักษ์ลิเกไทยเกิดเป็นคนไทยต้องอนุรักษ์ลิเก
โดนล้อมเมือง ให้กำหนดเวลาสิริชัย
อ๋อหมายถึงหมาย
ทหาร
ไทย
ถึงว่าทหารเขาสู้กันอยู่แล้วแต่เรานั่งอยู่
สั่งทหารไปสู้มาแล้ว
อ่า
ทหารเราแพ้มาโดนล้อม นี่หรือขุนพลของสิริชัยราชามีแต่คนไร้ฝีมือไร้น้ำยาให้เวลาท่านเจ็ดวันนับแต่นี้เป็นต้นไปโลมวิถีเป็นเมืองขึ้นโลมวิสัย
ขอบคุณแม่ครัวแม่ครัวทุกท่านอาหาร
พอเขาหาย
ให้เวลา
ของมันก็อร่อยถูกใจขอบคุณแม่ครัวแม่ครัวทุกท่านอาหาร
พอเขาหายกันไปเสร็จปุ๊บก็คือ เขาให้เอาของมีค่าที่ไปส่งเป็นเครื่องราช
มา
ของมัน
บรรณาการ
หายโอดนะโอดนะ
ก็อร่อยถูกใจ
ทำไงดี
ปลากระป๋องแล้วอร่อยถูกใจ
ของมีค่าต้องเป็นสิ่งใด
แกงไก่ก็อร่อยถูกใจ
ครับ
โกเสนอเลย ควรมอบพระพุทธรูปทองคำให้กับ อสูรสงครามเดี๋ยว
อ่า
ไอ้เพ่เขา
โกโกโกเป็นคน
เดี๋ยวก่อน
โกเป็นคนอ่า
เมืองเรา แต่พี่พ่อไอ้ตัวเจ้าไอ้พญาซื่อบอกว่าเดชะฝ่าบาท แต่พระพุทธรูปทองคำเป็นของเลอค่าของโลมวิถี
อ่า
มิสมควรจะมอบให้ผู้ใดแล้วมึงมีอะไรมามอบแต่ท่านมีคนขอเสียงอะไรถึงมาเดี๋ยวกันไม่ต้องเถียงกัน เราตัดสินใจแล้ว
ชาติอยากจะช่วยกันรัก
คุณลุงฟังคำสั่งเรา
อยู่ไม่ไกล
อ่า
เดินทางไปโลมวิสัยนำพระพุทธรูปทองคำไปมอบให้กับอสูรสงครามหาย
ชาติอยากจะช่วยกันรัก อยู่ไม่ไกล
หายมา
นี่คือฉากแรก
อีกทีหนึ่ง
รองแล้วก็ต้องถูกใจ
พระเอกโดนฟันมา
ราคาแล้วก็ต้อง
อ่า
บอกว่าพระโดนปล้น
ถูกใจ
โกงออกเลยมันไม่ได้โดนปล้นมันขโมยไปโดนเขาฟันมา
อ่า
ไม่จริงจริงไม่จริงเขาต่อยหน้า
โอเค
โดนตบหน้าพระเอก
ล็อกก่อน
แล้วก็ลา พระสั่งขังลืมไม่ขุนลุ่งเพราะก่อเรื่องยุ่งอาญาหาย สั่งร้องสั่งขังคุกอะร้องเสร็จหาย
ได้เจอได้ได้เจอได้เจอ สวัสดีเพื่อนเบนซ์ด้วยครับ สิ้นเดือนนี้ไปบ้านมาช่วยปลูกต้นไม้หน่อย <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เขามาเล่าเรื่องนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เล่นของนครลูกบ้านโป่งนะครับ นครลูกบ้านโป่งครับวันนี้ วันนี้ก็มีคอนเสิร์ตก่อนนะครับ เราเล่นคอนเสิร์ตก่อน เดี๋ยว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 ถ้าคำลงไงนึกไม่ออกถามอีกทีนะพี่นะ พี่คำลงอ่ะเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ได้
สวัสดีนะครับ วันนี้หลวงพ่อโตบางพลีครับ
กันไปครับ ร้องไม่คุ้มเลยเนี่ย เขาไทยอ่ะ ผมร้องเข้าเสียงลูกกลางไม่ร้องไม่ต่ำ ไปต่อไทยอ่ะใช่ไหม
สวัสดีพระเอกนิสัยดีบารมีพูนทรัพย์
แต่ร้องไม่ต่ำไง ร้องมาสองรอบไม่ต่ำลงคอสองรอบเลย เนื้อเอาเนื้อให้ อ่า
<laughs> โอ้รู้ช้าไปหน่อย สวัสดีครูโอครับสวัสดีครูโอด้วยฮะ วันนี้ทำการแสดงที่หลวงพ่อโตบางพลีนะครับ
ตัดร้องไม่ได้
เปลี่ยนนะเพราะว่าเดี๋ยว เพิ่งโดนเพิ่งโดนบ่นมานะฮะเขาให้เปลี่ยนสีนะฮะ
ล้อมวงเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมที่มาแล้ว ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะที่เข้ามานะครับ จัดไปจัดไป พระเอกบารมีไม่ได้มาครับ พระเอกบารมีไม่ได้มานะครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส อธิบดีสงฆ์แห่ง วัดบางพลีใหญ่ใน ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่นั่งประดับเกียรติชมการแสดงนี่คือผลงานด้านหน้าเวทีครับ เราผ่านพ้นไปทั้งหมด คืนนี้ เป็นการแสดงเข้าสู่คืนที่หกนะครับแต่เป็นวันที่ห้าของงาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันพรุ่งนี้สำคัญเลยนะครับคืนพรุ่งนี้
สวัสดีคุณอำพรด้วยครับสวัสดีทุกท่านเลยนะที่เข้ามานะครับ
คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเราทำการแสดง สว่างนะครับถึงหกโมงเช้าแสดงกันฟ้าแจ้ง มาชมกันเยอะๆนะครับและตอนเช้า
วันวันพรุ่งวันพรุ่งนี้เขาเล่นสว่างฮะสวัส
เช้าวันที่สิบแปดเราจะได้
ดีน้องพีละยาครับขอบคุณครับ
เข้าสู่ งานประเพณีรับบัว ไปโยนบัวด้วยกันนะครับ
<laughs> พี่แนนพิชัยด้วย เดี๋ยวย้ายคณะเดี๋ยว
ผลงานที่ผ่านมาทั้งหมด
เดี๋ยวโดนซิลเดี๋ยวโดนซิล <laughs>
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแรงเชียร์แรงใจ ท่านผู้ชมนั่งชมกันเยอะๆเราก็ชื่นใจ มีความสุขนะครับ
อย่าอย่าแซวเดี๋ยวโดนซิลเดี๋ยวโดนซิล
ขอบพระคุณแม่โอ๊ค ท่านเป็น ผู้ที่อุปการะแล้วก็ให้ความเมตตากับทีมงานการแสดงละครลูกบ้านโป่ง
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
มีงานข้าหนึ่งคราใดครับ ติดต่อได้นะครับจะติดต่อผ่านแม่โอ๊คก็ได้ วันที่ สี่พฤศจิกายนนะครับเดือนหน้า จบจากหลวงพ่อโตแล้วไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ สัตหีบ วันที่สิบแปดคาดว่าน่าจะแสดงศาลเจ้าปึงเต้ากง
สวัสดีน้องเบญจรัตน์ครับ ราชินีลิเกครับสวัสดีครับ
วัดเขาคันธมาศนะครับวัดเขาคันธมาศวันที่สี่นะครับ
สวัสดีฮะ ดังใหญ่แล้ว
ก่อนถึงสัตหีบนะครับ ไปชมไปเชียร์ให้แรงเชียร์แรงใจกันน่าจะเป็นงานกฐิน
เป็นเป็นแนนสิทธิ์มาบเอื้องใช่ไหม ดังซะแล้ว
วันที่สิบแปดเราแสดงที่ศาลเจ้าปึงเต้ากงนะครับ
พูดมันพูดลำบาก เล่นกับคนดังนะแต่ยังไม่ดังเลย
ใจกลางเมืองฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วบ้านเรา ไปเชียร์ไปชมให้แรงเชียร์แรงใจกัน
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ คิดถึงน้องเบนคิดถึงน้องพี
วันนี้น้องแนนนฤพลครับศิลปินรับเชิญ
วันที่ยี่สิบ พฤศจิกาเชิญหน่อยนะครับ
ร่วมแสดง
น้องน้องเบนกับน้องพีนะฮะเชิญหน่อยนะครับ เชิญเชิญน้องพีกับน้องเบนหน่อยนะครับ
พระเอกบอลไซ บางระจันนะครับ
เดี๋ยวจะเชิญ น้องปุยด้วยนะครับแล้วก็จะชวนแบบ
พรุ่งนี้คือสว่างไม่ผิดพลาดประการใด
หลายๆคน น่าจะ ชวนหลายคนครับ
คาดว่าน่าจะม
แล้วน่าจะมาแบบจัด
ี
meeting กันสักหนึ่งวันนะครับ
พระเอกทูไทยบางระจัน
สวัสดีนะครับ เชิญไปไหนพี่แนนเชิญมาร้องเพลงครับน้องพี สวัสดียายเง็กครับ พี่จะเชิญมาร้องเพลงครับ
มาแล้วก็จับจองเป็นของที่นั่งนะครับ เวลาความการแสดงใกล้เข้ามาทุกขณะนะฮะ
พี่พี่จะเชิญมาร้องเพลงนะครับน้องพี
ตอนนี้สองทุ่ม สิบนาทีโดยประมาณโอ้บอกว่าอยากให้แสดงกันไวๆเลย
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราไปคุยกันที่
ศิลปิน
งานน้องซันนะฮะ
เร่งกันนิดนึงนะครับที่ต้องไร่รำ แม่โอ๊ตบอกว่าอยากให้แสดงไวๆนะครับท่านผู้ชมที่มานั่งกันแต่หัวค่ำจะได้ชมลิเกกันเต็มที่เต็มอิ่มเลย
เดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญมาร้องเพลงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่ายังไง
นะฮะ เราจะได้เริ่มไม่ดึกมากด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่สัญจรไปมา
วันเกิดพี่วันเกิดพี่
ที่มาชมลิเกก็จะได้กลับบ้านกันสะดวกนะครับไม่ดึกจนเกินไป
เขาจะจัดวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับพี่ลมน่าจะเป็น อาจจะเป็นที่บ้านน้องซันนะครับเดี๋ยวขอคุยรายละเอียดกับกับพ่อน้องซันก่อนว่าว่ามันจะยังไง เดี๋ยวขอ คุยรายละเอียดก่อนยังไม่รู้ว่าจะยังไงครับเราน่าจะมีแบบ
ศิลปินทีมงานครับ
เราน่าจะมีคุยกันก่อนนะครับยังไม่รู้ว่ายังไง
พร้อมเพรียง ว่าจะเป็น
เราก็เลยว่าตั้งใจว่าจะมันเป็นวันเกิดด้วยนะครับตั้งใจว่าจะ
พระเอกน้องไปปรเมศครับ
จัดวันเกิดที่บ้านบ้านน้องซันนะครับแล้วก็จะเชิญแบบหลายๆคนมาร้องเพลงแต่ดูอีกทีนะครับว่า
ตอนแรกกิจชัยบางระจัน
มีใครว่างไหมถ้าไม่มีใครว่างเราก็ไม่ได้จัดนะครับ อาจจะเป็นแค่บางบางส่วนเท่านั้นนะครับ มีเฮพี่ไปแน่ๆค่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันครับยังไม่รู้ต้องต้องไปคุยกับพ่อซันก่อนว่าเขาจะยังไงแต่ถ้าเขาไม่มีงานก็น่าจะจะได้จัดนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะยังไง อันนี้เขาลำอะไรกันพม่าลำขวาน
ดูด้วยความเมตตานะครับดูด้วยความรัก เป็นหนึ่งเดียวในภาคตะวันออกนะครับที่ยังยืนหยัดทำงานแสดงอยู่
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี
เป็นเวลาหลายปีนะครับที่ทำงานแสดงณสถานที่นี้
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
น่าจะ
เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับว่า
ร่วมยี่สิบ ปีเลยก็ได้นะที่
อ่ามันมันมันเป็นวันไหนบ้างนะครับ
ทำงานแสดงอยู่ณสถานที่นี้
เพราะเราก็กำลังคุยคุยกันอยู่ว่าอาจจะมีจัด อ่าเป็น เป็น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 ร้องเพลงนะครับสวัสดีพี่ศรีสุพางครับสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ ชนแก้วเลยครับผมว่าเอาหมดแก้วเลยดีกว่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เราไปดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมที่มานั่งประเด็นเกียรติชมการแสดง
ผมว่าหมดแก้วเลยดีกว่า
วันนี
บอลผอมลง้ปะ
เราจะขอเสนอในชื่อชุดที่ชื่อว่า
เดี๋ยวพี่จะต้องลดเหมือนกันวิ่งเหรอ เตะบอลด้วย ฮะ
ระบำ ชุมนุมเผ่าไทยครับ
เหรอ แต่ก็ดีใช่ไหมงดข้าวปะ
จากศิลปินฝ่ายรางเชิญรับชมรับฟังครับ
แต่ก็ดื่มเหมือนเดิม ดื่มบ้างแต่ก็ลดฮะ ลดไม่เหลือ <laughs> แต่อ้วนได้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 
ระบำนี้เป็นระบำที่
อ่า
มีมาช้านานนะครับ ปัจจุบันนี้ประมาณน้องเอ็มเรืองฤทธิ์
ไม่กล้าอีกแล้วของชายา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทำการแสดงที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับใครว่างๆก็แวะมาชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ มีศิลปินแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ที่ที่เขามาทำการแสดงนะครับเราก็มาร่วมทำการแสดงกับเขานะครับวันที่ ยี่สิบเก้าครับทำการแสดงกับชัยยามิตรชัยนะครับที่
ของเรา
อำเภอบ้านบึงนะครับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็ไปทำการแสดงกับชัยยามิตรชัยนะครับ วันที่หนึ่งนะครับเจอกันที่นครสวรรค์นะครับทีมงานของน้องซันไมทองคำนะครับ แล้วก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะแจ้งและอัปเดตให้ฟังนะครับมีหลายงานอยู่เหมือนกันบางงานก็อยู่บ้านนะครับส่วนใหญ่จะเน้นอยู่บ้านนะครับ เขาออกแขกหน้าเวทีใช่ไหม
ได้ร่วมแรงร่วมใจ
รอร้องเพลงเลย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ไทยเรา
วันนี้ก็ อยู่ที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีนะครับใครว่างๆใกล้ๆก็มาชมกันได้นะครับ
เขา อยาก
ก็อาจจะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าทำการแสดงที่ไหนนะครับวันนี้ก็อาจจะมีช่วงคอนเสิร์ตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันประมาณไหนนะครับ ไผ่ผอมลงมะ
สวัสดีทุกคนครับ
เขาลำอะไรหรอ
ฮะ
เขาลำแล้วหรอ
รำแล้ว
สวัสดีนะครับ
นี่ไทยใหญ่ อยู่ใกล้ใกล้ หากที่ทิศเหนือ
อันนี้เขาลำอะไรวะ
เป็นชาติเชื้อ
ภาษาไทยอ๋อ
ที่ไท
ระวังชนจ่าอ้วก
ย ของไทย
<laughs>
แม่ยังรักษา
แฮ่
ความเป็นไทย เออไม่ผันแปร ขยายแพร่
รอทำการแสดงครับอันนี้ก็เดี๋ยว ก็เหลือแต่งตัวนะครับแล้วก็จะมีร้องคอนเสิร์ตนะครับ นี่ศิลปินก็หลายคนอยู่ มีแต่สวยๆเห็นไหม <laughs> สวยไม่สั่ง สวยไม่สั่งเพราะเติมตลอดวะ ฮะพอสวยไม่สั่งเพราะเติมตลอด สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามานะครับ
นี่คือไทย
กิ๊บเกลียว <laughs>
อยู่มา
วันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะปกติคนเยอะป่ะ น้อยกว่านี้ น้อยกว่านี้แสดง
พอพอรู้ว่าพี่แนนมาก็เลยน้อยยิ่งกว่านี้
<laughs>
อยู
ขอบ่ใจ
เป็นสุข ทุกสมัย
ครูแต่งบ้าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าแต่งให้ ครูแต่งไหม
แม่น้ำโขง
<laughs> แต่งหน้าแล้วไปเอามือได้นะเอาจริงๆ
กว้างเ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ประเทศไทย แต่
ก็เหลือเหลือทำผม
ไม่ทราบ
เหลือทำผมนะครับเหลือทำผมก็ใส่ชุดนะครับวันนี้ก็ร้องคอนเสิร์ตก่อน
ดวงตา
สวัสดีพี่แกะนะครับโน
ที่น้ำตา
่ แต่งหน้าแล้วไปเอามือครู <laughs> วันนี้ก็มีศิลปินหลายท่านเลยนะครับ ที่เข้ามา สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับ
พี่น้องชาวสิบสองจุไทย เป็นที่ใหญ่แน่แท้ไม่แปรผัน ต้นเชื้อสายไทยน้อย
สวัสดีค่ะ
แหล่งสำคัญ ครั้งสมัยดึกดำบรรพ์
ที่นี่มีแต่สวยๆฮะ
พ่อคุณบรม
ว้ายออกแล้วออกแล้ว
โอเค มีศิลปินหลายท่านเลยครับ
นี่พี่น้องพวงสุดท้าย
ใส่ชุดไม่ได้เหรอ
ที่เขามา ก็เป็นไทยมีชื่อว่า
อันนี้เขาออกกันก่อนนะครับผมออกทีหลัง
ไทยอาหง
แรงมาก
ล้วนเลือดเนื
<laughs> มันใส่ชุดไม่ได้ครับมันอ้วน
้อเชื้อไทย
ประจานประจานด้วย
ไทยนิยม ให้อาณาประชาคม ไทยสมบูรณ์ นี่พี่น้องตัวสุดท้าย ที่เขามา ก็เป็นไทยมีชื่อว่า
ไม่แขกไม่มีสีคิ้วเลย
ไทยอาหง ล้วนเลือดเนื้อเชื้อไทย ไทยนิยมให้อาณาประชาคม
สวัสดีครับ
ไทยสมบูรณ์
ใส่ชุดไม่ได้ <laughs> เริ่มมีน้ำมูกแล้ว โอเค
เสียงสวรรค์สัญลักษณ์แห่งการแสดง
โอเคครับ
เริ่มขึ้น
ป้าเป่าครับยืม
ณโอกาสนี้ครับ
<laughs> สวัสดีครับ อุ้ย อันนี้ก็พร้อมทำงานกันหมดแล้วเหลือแนนคนเดียวอะไรที่เดิน อยู่คนเดียว โอเคครับแล้วไงเดี๋ยวค่อยว่ากันขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับเดี๋ยว ต้องร้องเพลงคอนเสิร์ตด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันครับบ๊ายบาย